หลังจากที่ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ส่งโตโน่ ภาคิน นักร้องนักแสดงคนดังของวงการบันเทิงลงเป็นตัวจริง ในเกมสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดในอินสตาแกรมของโตโน่หลังจากจบการแข่งขันแล้วเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความประทับใจพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าแฟนบอลทุกคนครับ ผมขอบคุณนะครับ ที่คอยเชียร์ คอยสนับสนุนนักฟุตบอล ทีมฟุตบอลทั้งสโมสรและทีมชาติ รวมถึงตัวผมด้วย สิบสอง นาที สามสิบ วินาที มันเป็นเวลาที่พิเศษที่สุดในชีวิต ไม่ใช่เพราะผมได้ลงเล่นไทยลีก แต่เพราะผมได้เล่นเคียงข้างนักฟุตบอล ในสีเสื้อราชบุรีทุกคน รวมถึงขอนแก่นคู่แข่งที่ผมก็รักด้วย ได้เล่นต่อหน้าแฟนๆทั้งในสนามและทางบ้านมันเป็นเกียรติ และความภาคภูมิใจที่สุดแล้วครับ ถ้าพวกเราทุกคนให้การสนับสนุนให้ความสนใจ ใส่ใจในกีฬานี้ต่อไปผมเชื่อว่าฟุตบอลไทยจะสร้างความสุข สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและคนดูไปอีกนาน และนี่นะคะก็คือโพสต์ของหนุ่มโตโน่ ภาคินนั่นเอง